สวัสดีค่ะดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะดวงคนเกิดทั้ง7วันค่ะประจำวันศุกร์ที่6มิถุนายน2568นะคะแป๊บเดียววันศุกร์แล้วนะเวลามันผ่านไปเร็วนะคะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะนะดูดวงเพื่อที่จะทำให้เรา รู้ว่าจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์อะไรในวันนี้บ้างนะคะยังคงเป็นเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพนะคะรวมถึงจะมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่2สำรับค่ะไพ่แสงสุขไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันนะและยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะเรานำไปใช้เขาเรียกว่าเพื่อความไม่ประมาทเนาะ สีมงคลค่ะวันศุกร์นี้ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะใช้สีแดงยกเว้นคนเกิดวันจันทร์เสริมดวงเรื่องการงานใช้เหลืองใช้ขาวค่ะยกเว้นคนเกิดวันอังคารเรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีชมพูยกเว้นคนเกิดวันพุธ วันศุกร์เราหลีกเลี่ยงสีที่มันแบบว่าทึมๆนะดำเทาน้ำตาลน้ำเงินเข้มพวกนี้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะพยายามใส่สีสดๆเข้าไว้ ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่ค่ะไม่ใช่ดวงส่วนตัวรับชมเป็นแนวทางเท่านั้น เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์10 26นะคะเลขจากหน้าไพ่นะ63 54 81 38การงานค่ะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะวันนี้เราต้องรู้เขาเรียกว่า รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรคือกฎอะไรคือระเบียบนะคะนะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุลให้มันลงตัวใช้เหตุผลมีเหตุผลในประกอบทุกการกระทำทุกการตัดสินใจนะคะต้องรู้ผิดชอบชั่วดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะถ้าคุณยึดหลักเหล่านี้นะคะถือว่าทุกอย่างมันก็ลงตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังดังที่ต้องการนะคะเรื่องของการเงินค่ะมีได้หยิบได้จับอยู่แล้วเรื่องของรายรับไม่ต้องห่วงนะคะขอแค่เราเองเราพยายามที่จะเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของกระแสโลกเรื่องของความทันสมัยพวกนี้อย่ายึดมั่นอยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะอาการที่เราคิดใหม่ทำใหม่ออกนอกกรอบเดิมของตัวเองไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ยึดในหลักแบบอนุรักษ์นิยมอะไรพวกนี้นะคะคืออะไรที่เขากำลังฮิตเราทำแบบนั้นแหละมันได้เงินแน่นอนนะคะระวังอย่างเดียวนะระวังอย่างเดียวระวังคนเอาเปรียบเสียผลประโยชน์เพราะคนอื่นเขาจ้องหาผลประโยชน์จากเราจ้องจะเอาเปรียบเราอยู่นะคะอย่าเสียรู้คนอื่นนะมันเสียเงินเสียทองได้ถ้าเราไม่ระวังนะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นเลยนะคะคนโสดวันอาทิตย์นะคะถ้าจะมีใครสักคนเข้ามานะคะถ้าเป็นคนใหม่คือบางทีถ้าเคสเก่าเรายัง move on ไม่ได้นะคะยังแบบว่ายังเศร้า ยังซึมยังเหงายังรู้สึกเหมือนกับว่าปล่อยวางความรักในอดีตไม่ได้นะคะแต่ต่อให้เป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาก็เข้ามาแล้วทำให้เราเดือดร้อนนะปล่อยผ่านนะคะอย่าไปสนใจนะคะยังไม่เจอที่ใช่นะคะเข้ามาก็มีแต่เจ้ากรรมนายเวรที่แบบว่าทำให้เราเดือดร้อนนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็อยู่กันแบบเจ้ากรรมนายเวรนะคะต้องอดทนค่ะต่อให้ไม่มีความสุขต่อให้รู้สึกว่ามันมีปัญหาเคลียร์ไม่ได้สักทีมันค้างคาใจอยู่มันก็จะอยู่แบบนั้นแหละนะคะเคลียร์ได้เคลียร์ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่ารู้จักที่จะปล่อยวางแล้วเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ สุขภาพนะคะระวังปัญหาคือก็แข็งแรงแหละนะคะก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ปัญหาอาจจะเป็นปัญหาภายในช่องอกนะคะระบบหัวใจปอดหลอดลมพวกเนี้ยนะคะดูแลกันตามอาการค่ะ ปัญหาจุกจิกนะคะเรื่องสุขภาพ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้เวลาจะเยียวยาทุกอย่างนะคะอะไรก็ตามแต่คือบางทีปัญหาบางอย่างเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถเคลียร์จบภายในวันนะคะมันก็ยังอยู่กับเราต่อไปถึงวันพรุ่งนี้วันมะรืนพวกนี้ก็ค่อยๆว่ากันไปนะคะบางทีพอเวลาวันนี้เราหาทางออกไม่เจอพอวันพรุ่งนี้อ้าวพอเวลาผ่านไปมันรู้สึกเหมือนมันเห็นทุกอย่างชัดขึ้นเราก็จะค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปนะใจเย็นๆเนาะ คนเกิดวันจันทร์ 22 52 46 51 เลข9ค่ะ 11 การงานคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ก็ สถานการณ์ถือว่าราบรื่นนะคะอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการหาความรู้เพิ่มนะมีเกณฑ์ที่จะต้องอบรมสัมมนานะเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะผลลัพธ์ของงานผลสำเร็จพวกนี้อาจจะยังมาแค่บางส่วนสำเร็จบางส่วนนะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ทำให้เรารู้สึกโอเคดีใจและพอใจกับสิ่งที่ได้รับนะคะในเรื่องของการงานนะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของงานวิชาการงานฝึกอบรมนะคะนะหรือว่าธุรกิจกับพวกของเบเกอรี่ขายขนมพวกเนี้ยนะคะจะโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินเนี่ย มีจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่หวือหวามากแต่ว่าก็อยากซื้ออะไรมันก็ซื้อได้อะค่ะนะแล้วก็ระวังการตัดสินใจที่เร็วเกินไปการตัดสินใจที่บางทีเราเห็นบางทีโซเชียลเยอะนะมันก็จะมีแบบพวกโฆษณาขายนู่นนี่นั่นนะบางทีเราจะรู้สึกว่ามันตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่ได้มีเหตุผลรองรับแค่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะซื้อประมาณนี้มันอาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองได้นะคะหากมีคนขัดคอมีคนเตือนเธออย่าซื้ออันนี้เลยมันไม่ดีหรอกโน่นนี่นั่นฟังไว้หน่อยนะคะเราก็จะลดการก็เรียกว่าลดความสูญเสียเรื่องเงินเงินทองทองได้เนาะนะส่วนคนทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์นะคะขายออนไลน์พวกนี้ได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะก็ทำการตลาดออนไลน์ได้เลยค่ะได้เงินแน่นอนนะขายออนไลน์จะขายดีกว่าแบบออฟไลน์นะคะเรื่องของความรักค่ะคนโสดก็ยังเป็นมิตรภาพที่ไม่ได้เกินเพื่อนแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะอย่าใจร้อนตอนนี้ทุกอย่างมันยังไม่ชัดเจนเรายังไม่รู้ว่าคนที่เราคุยด้วยคนที่เราเล็งไว้เนี่ยที่เหมือนจะเริ่มคุยกันเนี่ยเขาจริงใจหรือเปล่านู่นนี่นั่นมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนนะคะค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นตอนดีกว่านะคะมันยังไม่เด่นเนาะยังไม่ได้แบบว่าข้าม friend zone นะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องเน้นเรื่องของความโปร่งใสมีอะไรพูดคุยกันมีเหตุมีผลนะคะถ้าเรารู้สึกว่ามันมีเรื่องค้างคาใจอยู่มันมีปัญหาที่มันยังกินใจอยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะก็เริ่มคุยได้แล้วเริ่มคุยเริ่มเคลียร์เริ่มแก้ปัญหานะคะมันไม่หวือหวาหรอกแต่ว่ามันก็ยังโอเคกันอยู่ สุขภาพนะคะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ เริ่มตั้งแต่หัวคอบ่าไหล่นะหลังข้อเท้าพวกนี้นะคะปวดเมื่อยไปหมดแล้วก็ดูแลกันตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้คุณจำเป็นจะต้องมองโลกในแง่ดีมีความหวังไว้เสมอนะคะคือถ้าเรามีความหวังนะไม่ว่าวันนี้เราจะเจออะไรเราจะรู้สึกว่า ความหนักของมัน มันจะไม่หนักมันจะเบาลงเพราะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคอยู่แล้วนะคะอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดในแง่ลบเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรามองโลกในแง่ดีแล้วเราก็ว่าฉันมีความหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นมันจะโอเคขึ้นพวกนี้มันก็ทำให้เรามีความสุขนะคะ เราเน้นตรงนี้แหละ คนเกิดวันอังคาร 8 6 7 1 4 2 6 0 6 2 1 5 ค่ะการงานคนเกิดวันอังคารนะคะวันนี้ก็จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือนะคะสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือจากเพื่อนจากคนใกล้ชิดการร่วมมือกันการทำงานเป็นทีมนะคะหรือนะประเด็นบางประเด็นปัญหาบางปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะก็ต้องเขาเรียกว่ารับคำปรึกษาหรือขอคำแนะนำนะคะจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางคนที่เขาเรียนมาเฉพาะทางคนที่เขามีประสบการณ์ด้านนี้โดยเฉพาะพวกนี้นะคะเราจำเป็นจะต้องได้รับคำแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีนะจะได้เลือกได้ถูกต้องจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะเรื่องของการเงินไม่ดีเท่าไหร่ค่ะการเงินต้องบอกว่าอาจจะรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายเรื่องสุขภาพนะคะในส่วนของรายรับก็ดูไม่หวือหวานะคะหรือบางทีเงินขาดมือนะบางท่านก็เป็นสถานการณ์ที่มีรายจ่ายที่มากกว่าปกตินะคะแต่ใดๆก็ตามแต่ก็ต้องค่อยๆประคับประคองไปวันนี้ไว้ใจคนอื่นไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะไม่ใช่แบบว่าหมุนเงินไม่ทันหรือไป กู้ยืมหรืออะไรมาก่อนพวกนี้ต้องละเอียดต้องรอบคอบด้วยนะมีโอกาสที่จะโดนเอาเปรียบหรือว่าเสียเงินเสียทองในอนาคตแบบว่ามันเกินความจำเป็นนะคะก็ค่อยๆบริหารจัดการกันไปนะคะมันไม่หวือหวานะ ความรักค่ะคนโสดมันเป็นไพ่ของมันเป็นวันของมิตรภาพนะคะมิตรภาพเดิมมิตรภาพเก่ามิตรภาพปัจจุบันนะคะคนที่เคยรู้จักคนที่เป็นเพื่อนกันวันนี้อาจจะได้พบเจอหรืออาจจะได้ เขาเรียกว่า รำลึกนะคะความรู้สึกดีๆในอดีตพวกนี้ก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็มีความสุขแต่ว่ามันยังไม่แน่นอนนะคะคือบางท่านก็ได้ข่าวแฟนเก่านะบางท่านก็เจอเพื่อนเก่าเจอแฟนเก่าพวกนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมาอีกครั้งนึงนะแต่ว่ามันก็เป็นชั่วครู่ชั่วยามแหละนะอนาคตมันยังไม่มีอะไรแน่นอนอย่าไปคาดหวังนะใช้ชีวิตไปในกับปัจจุบันให้มีความสุขนะคะทำงานมีกับ เที่ยวกับเพื่อนนะเที่ยวกับครอบครัวพวกนี้นะคะมันก็มีความสุขเต็มอิ่มแล้วนะคะความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะวันนี้ต้องพยายามอยู่ข้างๆกันมีกิจกรรมร่วมกันนะคะร่วมสองคนเราเองนะคะหรือกับครอบครัวใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันเราต้องเน้นตรงนี้นะคะกิจกรรมเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะดูแลนะคะคนใกล้ชิดสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะจริงๆวันนี้มันเป็นวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างดวงคุณเป็นดวงที่จะราบรื่นนะคะทำอะไรก็ดีไปหมดเลยการได้รับความยอมรับการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะถือว่าดีแต่ตัวเราเองก็อย่าหลงระเริงนะคะเรามีความสุขเราสบายใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคาดหมายเอาไว้นะคะแต่ว่าก็ต้องไม่ประมาทมีการบริหารจัดการเวลาที่ดีอะไรที่ต้องรีบเร่งทำอะไรที่ปล่อยไว้ได้พวกนี้นะคะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะอย่าหลงระเริงเนาะ คนเกิดวันพุธ 43 45 51 52 32 84 การงานคนเกิดวันพุธค่ะณวันนี้ถือว่างานดีงานราบรื่นทำงานอย่างมีความสุขสบายใจทำงานเดี่ยวดีทำงานเป็นทีมดีนะทำงานกับใครก็ได้นะคะนะความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างนี้เรียกว่ามาพร้อมมาเต็มนะคะการทำงานเป็นทีมดีสุดๆนะแล้วมีโอกาสที่คนรู้จักเพื่อนนะคะจะมอบโอกาสดีๆทางการงานให้ทำให้เรารู้สึกว่ามันโอเคจังเลยนะคะนะวันนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่เราต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะนะงานที่ทำแล้วมีความสุขแต่เงินอาจจะได้ไม่เยอะหรืองานที่ทำแล้วได้เงินเยอะแต่เราไม่ค่อยมีความสุขมีแนวโน้มว่าคุณจะเลือกความสุขในการทำงานเงินอาจจะไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าก็ดูกันตามสถานการณ์แหละใดๆก็เป็นวันที่ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจนะคะเรื่องของการเงินค่ะนะมีจับจ่ายใช้สอยดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวได้สบายๆนะคะนะเป็นเงินที่ได้มาจาก ความสามารถเฉพาะตัวของคุณความสามารถประสบการณ์นะคะศักยภาพในการที่จะหาเงินเนี่ยคือมีสูงมากนะคะก็เป็นเงินที่ใช้แรงใช้กำลังนะคะใช้ความสามารถของเราหามานะคะแล้วก็โอเคมากๆเนาะนะเรื่องของความรักค่ะความรัก ถือว่าไม่เด่นมากเท่าไหร่นะคะคนโสดนะคุณสามารถที่จะมีความสุขแบบโสดๆได้อย่าไปคาดหวังเรื่องความรักการที่จะวันนี้พัฒนาความสัมพันธ์หรือจะหวังความสัมพันธ์ที่มันจริงจังจริงใจพวกนี้ยังไม่ได้นะคะมันเหมือนกับดวงมันยังไม่ไปทางนั้นอาจจะมีคนที่คุยคนที่เราสนใจหรือเราสนใจเขาหรือเขาสนใจเราแต่ว่ามันก็ยังเป็นแค่นั้นยังอยู่ในสถานะเดิมนะคะไม่คืบหน้านะวันนี้อย่าไปคาดหวังนะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่เนี่ยนะระวังปัญหาที่ทำให้น้อยเนื้อต่ำใจ จากการที่บางทีคนหนึ่งมีความสุขมากๆนะทำอะไรก็สำเร็จนะคะ โดดเด่นนะคนมีคนห้อมล้อมนู่นนี่นั่นไม่เหงาไม่เศร้านะคะ มีความสุขมากแบบละลื่นเลยทีเดียวนะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะแบบว่าเหงาเศร้าและฉันมีปัญหานะในขณะเดียวกันแฟนฉันมีความสุขจังเลยแต่วันนี้ฉันตกอยู่ในความเศร้าฉันมีแต่ปัญหาทำอะไรก็ติดติดขัดขัดมันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะต้องคอย support กันนะคะอย่าไปคิดว่า เรื่องของเธอเธอจัดการเองแบบนี้อาจจะทำให้มีปัญหาในอนาคตได้นะคะวันนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายที่ทำอะไรก็ดีเรามีความสุขทั้งวันนั่นหมายความว่าแฟนเรามีเรื่องไม่สบายใจแฟนเรากำลังเดือดร้อนอยู่นะคะ สุขภาพนะคะอาจจะเป็นวันนี้อาจจะมีปัญหานะคะเกี่ยวเรื่องของระบบฮอร์โมนระบบ <laughs> ขอไปค่ะระบบฮอร์โมนแปรปรวนนะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนขึ้นขึ้นลงลงอะไรแบบนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่เราก็ดูแลกันตามอาการมันเป็นอาการแบบว่าเล็กน้อยบางท่านก็ทำอะไรก็เหงื่อออกง่ายนะฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้ต้องมีเรื่องมีการจัดลำดับความสำคัญนะคะคุณเองคุณมีเรื่องนั้นก็ต้องทำเรื่องนี้ก็ต้องจัดการคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวหรือว่าอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเขาเรียกว่าต้องพยายามประคับประคองชีวิตให้มันลงตัวให้มันไปได้ดีในทุกอย่างในทุกเรื่องบางท่านงานฉันก็ต้องจัดการการเงินฉันก็ต้องลงตัวความรักฉันก็ต้องประคับประคองก็ต้องบริหารจัดการมีการวางแผนที่ดีจัดลำดับความสำคัญที่ดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ58 6088 68ค่ะ เลข6 12การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้อาจจะนะเจอปัญหาที่ทำให้งานไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะตัวเราก็อาจจะเรียกว่า ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ต้องประคับประคองค่ะวันนี้การงานประคับประคองละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะกระตุ้นตัวเองหน่อยคือบางทีเราเองเราอาจจะมีเขาเรียกว่าสภาพร่างกายสภาพจิตใจคือบางทีมันเหนื่อยมันเพลียมันล้าบางท่านโอ้ยวันศุกร์แล้วนะคะแรงหมดและพลังหมดแล้วนะคะทำได้แค่ประคับประคองนะคะอย่าไปใจร้อนเกินไปบางทีความใจร้อนความทะเยอทะยานฉันผลักดันตัวเองอันนั้นฉันก็อยากบางทีมันเกินกำลังได้แล้วมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะยังไงก็ตามแต่ให้กำลังใจตัวเองได้แต่ว่าเราต้องประเมินกำลังประเมินสถานการณ์แล้วก็ละเอียดรอบคอบอย่าประมาทอย่าทำอะไรเกินกำลังนะคะมันไม่มีคนช่วยเรานะวันนี้นะคะนะดวงไม่ค่อยคือบางทีมันพอมันดวงติดขัดมันก็จะมีปัญหาได้เนาะระมัดระวังนะคะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินก็ไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่นะคะอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทั้งในส่วนของรายรับทั้งในส่วนของรายจ่ายนะคะไม่ได้ดั่งใจเนาะแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะประคับประคองได้อยู่เพราะว่าตัวคุณเองเป็นดวงที่เรียกว่าถ้าเรามีเรื่องฉุกเฉินที่ต้องใช้จ่ายเงินไม่ว่าเป็นฉุกเฉินแบบไหนก็ตามแต่นะคะที่เราไม่ได้เตรียมทุนสำรองเอาไว้อะไรบางหรือบางทีหมุนไม่ทันเนาะ ดวงคุณเป็นดวงที่มีคนคอยเอ็นดูเรานะคะคอยเอ็นดูคอยช่วยเหลืออยู่นะคะก็มีความช่วยเหลืออยู่นะแต่ว่าเราเตรียมแผนสำรองเราไว้หน่อยก็ดีนะคะมันอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามานะส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นะคะคนโสดก็ยังใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขนะคะนะไปกินข้าวคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวคุณเองคุณวางแผนเที่ยวคนเดียวได้นะคะไม่ได้แบบว่าต้องการใครเลยเนาะนะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่คนที่โสดมานานแล้วรู้สึกว่าเที่ยวคนเดียวเบื่อและอยากจะมีใครสักคนนะคะวันนี้ไหว้พระไหว้เจ้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโอกาสที่จะสมหวังได้แฟนเนาะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนที่มีแฟนมีคู่เนี่ยวันนี้ต้องเน้นในเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันนะระยะห่างที่พอดีนะคะพอเหมาะพอควรเราได้ใช้เวลาคนเดียวบ้างแฟนได้ใช้เวลาคนเดียวบ้างต่างคนต่างมีเรื่องที่มันเป็นความสุขของตัวเองนะคะใดๆก็ตามแต่วันนี้ความเข้าอกเข้าใจกันการให้อภัยนะการที่เขาเรียกว่าปล่อยวางนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ยึดติดไม่ยึดแบบว่าไม่ยึดติดจนเกินไปเนี่ยนะคะมันจะทำให้มีความสุขและก็สบายใจทั้งคู่นะคะ เป็นวันที่ใครที่ทะเลาะกันโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจก็มีนะคะ เรื่องของสุขภาพก็เป็นเรื่องของการพักผ่อนน้อยอะค่ะ ตัวคุณเองวันนี้อาจจะมีเรื่องที่เขาเรียกว่าใช้งานร่างกายหนักนะคะสุดโต่งเกินไปนะคะไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะเที่ยวไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะเล่นเกมไม่ว่าจะดูหนังหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นกิจกรรมที่คุณแบบว่าคุณอยากทำแล้วคุณกำลังคลั่งไคล้มันอย่างหนักเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเพราะว่าไม่ได้บริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะที่ควรหยุดไม่หยุดที่ควรจะนอนก็ไม่นอนเนาะก็เราเป็นปัญหาสุขภาพแบบนี้แหละนะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้อย่าคิดมากอย่ามองโลกในแง่ร้ายแล้วก็อย่าไปคิดในแง่มุมที่มันเป็นลบนะคะมันมีแนวโน้มว่าคุณเองคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนั้นก็เป็นปัญหานี่ก็เป็นปัญหาฉันจะจัดการได้ไหมเนี่ยทำไมมันไม่เคลียร์ทำไมมันอนาคตมันต้องแย่แน่ๆนะมันจะเป็นอารมณ์แบบ feel นั้นนะคะอยากให้เชื่อมั่นในตัวเองต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าขอแค่คุณ top form ขอแค่คุณเป็นตัวของตัวเองเข้มแข็งคือในส่วนตัวคุณคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความคิดอารมณ์ในแง่ลบเนี่ยนะในแง่ลบในแง่ร้ายน่ะมันมามีอิทธิพลกับพลังของเรานะคะเป็นตัวของตัวเองนะคะลุยให้เต็มที่นะคะทำให้เต็มกำลังคุณจัดการได้ทุกปัญหาอยู่แล้วนะคะต้องเชื่อมั่นเนาะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 ค่ะเป็นกำลังใจให้กันทุกวันนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ